โอเคครับ สวัสดีคุณแล้วก็พวกคุณด้วยนะครับ อยู่กับรายการ MoRockZR Gamer อยู่กับเกม Roblox แบบที่ชื่อว่า All Star Tower Defense ครับ ก็เป็น bigupdate แล้วครับวันนี้ ก็อย่างแรกเลยนะครับ โค้ดที่จะแจกกันก็คือโค้ด 5,000 เพชรนั่นเองครับ วิธีการใส่โค้ดนะครับ หลังจากที่เราก๊อปเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ตั้งค่านะครับผมหรือ setting ทางขวาเนาะรูปฟันเฟือง แล้วก็เนี่ยครับ enter code ก็ใส่ไปเลยครับ นี่ได้แล้วนะ5,000 เพชร ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า gem สีเขียวนะครับ หรือเพชรอัญมณีสีเขียวอะไรก็ได้นะครับ ที่เคยมีเมื่อก่อนที่ต้องเอาไว้สุ่มของโลกที่2นะครับ ตู้ที่ไหนนะลืมนะ นั่นแหละครับเขาได้เอาออกไปแล้วนะครับ ผมก็คือมันจะกลับกลายเป็นเพชรฟ้าแทนนะครับผมแล้วก็เพิ่มไออันนี้มาใหม่นะครับ เป็นเพชรสีรุ้งๆแล้วก็มีอีเวนต์มาใหม่นะครับผมอีเวนต์challenge นะครับผมได้น่าจะได้ตัวละครนะครับ ตามนี้ เอาอย่างแรกเลยดีกว่านะครับ ทุกคนหลังจากที่ผมแจกโค้ดไปแล้วนะครับ ผมก็จะมีหลายระบบที่เพิ่มเข้ามานะครับ อย่างเช่นleader นะครับ ทุกคนอาจจะงงว่า leader คืออะไรนะครับ ถ้าเราเอาตัวละคร unit ที่มีความสามารถคำว่า leader นะครับ มาตั้งไว้นะครับ ก็จะมันจะบวก buff ทีมหรือว่า buff ตัวเองนะครับ ประมาณเนี้ยผมอันนี้คือสิ่งที่ผมเข้าใจนะ ดูได้จากไหนว่าตัวไหนมี leader นะครับผมก็ให้คลิกเข้าไปเลยนะครับเห็นคุณก็จะเห็นนะว่า UI เขาเปลี่ยนใหม่เลยนะ เนี่ยนะครับ ให้คุณมาดูข้างล่างครับ มันจะมีคำว่า leader เนาะ leader นะครับผมมันก็จะบอกว่าเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น attack บวก 50% ต้องใส่ตัวข้างหน้านะครับทำไมผมถึงรู้ด้วยครับ เพราะว่าโรเจอร์ก็มีคำว่า leader เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ขึ้นคำว่า leader อ่ะเดี๋ยวผมลองเอาโหนดอัพออกนะครับปึ๊บแสดงว่า leader มันมีเฉพาะข้างหน้านะครับ ก็อยากแบบตัวสมมติผมเอาตัวนี้แบบเป็น leader เอ้ย buff มันดีจัดเลยเนี่ยแบบอะไรเงี้ย buff ธาตุ 7% attack บวก boost 30% ใส่มาอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็คือตรงPlay Adventure นะครับผมหรือที่เราจะลง raid ลง raid กันตรงโลก2นะครับผมก็มีมาใหม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งอะไรเต็มไปหมดเลย ผมก็ไม่ทราบเลยนะครับ ต้องไปลองเล่นดูนะดูนะครับผมนี่ครับเพียบเลยนะครับ Android นี่ของท่านบิวอันนี้ของไอ้อะไรนะลืม อันนี้พลาดไปแล้วสามอันนี้มี อันนี้มาอะไรก็ไม่รู้เลยเพียบเลยครับ อันนี้ผมว่าได้ของเวจิต้ามั้ง Random Boss Rush ใช่ปะ trailer อยู่ ในที่เหลือผมไม่รู้คืออะไรเลยครับทุกคนมันเยอะมากอ่ะ โอเคครับทุกคนแล้วก็มี orb มาใหม่นะครับ นี่ครับ Reset Orb Reset Orb ก็น่าจะเป็นของคีระนะครับผม จากโจโจ้เนาะ6ดาวที่ก่อนหน้านี้ได้อัปเดตมานะครับ ก็ใช้เงิน ไม่สิใช้เพชร10,000นะครับผมหรือไม่ก็ craft เอานะครับผมแนะนำว่าใช้เพชรน่าจะง่ายกว่านะครับผมอันเนี้ย แค่ปกติเราเล่นกันก็ใช้เวลานานอยู่นะกว่าจะขึ้น 3,000 4,000 นะครับมันต้องเล่นบ่อยๆอ่ะ ผมว่ามัน 30,000 อย่างเงี้ยแสดงว่าต้องของดีแน่นอนครับ ครับผมก็จะ เดี๋ยวค่อยคิดดูอีกทีเพราะผมยังไม่ได้ทำตัวมันเลย นะครับผมโอเคแล้วก็มีแคปซูลมาใหม่นะครับผมซึ่งนั่นแหละครับการที่เอาเพชรเขียวออกก็คือตัดระบบเพชรเขียวไปเลยไม่มีให้เราซื้อแบบฟรีๆนะครับแบบว่าเราต้องเสีย Robux เนาะ ตอนนี้ที่เห็นมานะครับแล้วก็ตัดวงล้อ login รายวันไปแล้วนะครับ ไม่มีแล้วปกติจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมในตั้งค่านะครับไม่มีแล้ว แล้วก็ มีอะไรอีกไหม มีเพิ่มตัวละครบอสใช่ไหมมาใหม่ เนี่ย ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ส่วนเพชรวิธีการหาลุงก็ตอนนี้ ทำตาม quest ครับ มันไม่มีให้แลกแล้วเนาะ มีแบบรับอันนี้คือเลเวลเนาะมันได้จากตามเลเวลคุ้นๆเลยครับเกมเหมือนโรศัพท์เลยครับเวลาได้เพชรเพิ่มนะครับผมมันจะต้องมาจากการเลเวลเพิ่มเนาะ ต่อมาเลยนะครับก็จะมี อันนี้ครับเป็น gift นะครับผมก็คือของรางวัลนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันน่าจะมีเวลาจำกัดนะเนี่ย-1 นาทีผมก็ให้รับไปเนาะอันนี้ก็จะเป็น ของ rank นะครับผมใน All Star นะครับซึ่งผมไม่ได้ลงเลย แต่ผมได้ silver ได้ไงไม่รู้กัน อ่ะรับ แล้วผมก็เป็นค่าเพชรใหม่เนาะ นี่ครับ ก็เลยเดี๋ยวเราไปตรง summon เลยนะครับ summon ตอนนี้ที่มานะครับอ้าวเปลี่ยนซะแล้วอ่ะ <laughs> ตอนแรกเป็นของปู่จากบีดนะครับผมที่ใช้ไฟนะครับผมลืมชื่อนะครับใครรู้ก็บอกด้วยนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นจากมหาศึกคนจนเทพใช่ไหมเป็นอะไรนะทอหรือเปล่าครับ ใช่ไหม สิ่งสำคัญก็คือ มันใช้เพชรธรรมดาแล้วเนาะเนี่ยใช้เพชรสีฟ้าเหมือนกันแล้วครับ ซึ่งไอ้เพชรใหม่เนี่ยไอ้เพชรสีลุงๆนะครับเพชรสีลุงๆนะเขาใช้ตรงนี้ครับเป็นอยู่ข้างบนเลยนะครับ Special Summon นี่เลยครับ ก็ มีให้บอกนะครับก็จะมีบอกตามนี้ Evo ได้เนาะ7 ดาวนี่ ครับผมตามนี้เลยนะครับแล้วก็มี rate บอกโหถือว่า rate น้อยมากเลยนะครับ เมื่อกี้ต่อนิดนึงครับต่อนิดนึงคือผมลืมไปว่า Special Summon มันมี แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับผมเป็นตู้นี้เนาะให้ดูนะครับ กับ ตู้นี้เอ้ยเมื่อกี้มันเปิดอะไรนี่นะเป็นตู้นี้เนาะ นี่นะครับผม ส่วนตัวครับผมจะสุ่มผมว่าจะสุ่มตู้นี้นะ <laughs> ชอบ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มรอบนึงเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมใช้สีลุงๆเนาะ โอเค กด summon ไปครับ อ๋อมีแอนิเมชัน cutscene นะครับผม เดี๋ยวดูรอบหนึ่งแล้วกัน โอ้ดึงผมว่าคุ้นๆนะครับทุกคนคุ้นๆไหม เหมือนเกมโทรศัพท์เกมหนึ่งเลยอะครับหรือว่าหลายๆเกมรวมกันเลย แต่แกนี่ใช่เลยครับ ซึ่งบอกเลยว่าไอ้ด้วยการมาของ7ดาวนะครับทำให้ตู้ใหม่ที่สุ่มมาครับอย่างตู้นี้นะเกลือมากเลยครับเรท 0.11 นะครับผม มันน่าจะ skip ไม่ได้นะครับแต่มี skip ตรง cutscene ได้เมื่อกี้ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ อันนี้นะ ต่อไปนะครับผมเรามาเปิดไข่ 70% ดีกว่าครับ ไข่ที่เปิดได้นะเปิดได้ฟองหนึ่งครับผมเป็น 70% เนาะเป็น5ดาวนะครับ อ่ะ ชื่อลินนะครับผมเราลองกดกันนะครับ1 2 3 70% นะสีแดง ปึ๊บ น้องลินจริงด้วยครับจากเฟสนะครับผม ตระกูลเฟสนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมอาจจะไม่ได้รีวิว อ๋อมีกดดูได้แล้วนะครับผมแต่ว่า มีกดแบบว่าย้อนหลังไหม ผมก็ยังงงๆกับระบบใหม่อยู่เนาะ อันนี้ปะ นี่ครับผม5ดาวเนาะ ไม่มีท่าใช่ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับ ดูตัวเก่าโอเคไม่มีท่านะครับผม ความเร็วโจมตี6วิ damage 1,200 ระยะ31เนาะไม่มี leader นะครับผม ไอ้ข้างล่างนี่คืออะไรครับน่าจะเป็น skill ไหม skill แบบว่า อะไรสักอย่างเนาะ <laughs> ก็ยังไม่รู้ครับอัปเดตใหญ่นะ ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆไปก่อนนะ สำหรับอัปเดตนี้จริงๆมันมีเจาะลึกกว่านั้นนะครับสามารถไปดูที่ Discord All Star ได้นะครับในอัปเดต Lost นะครับผมก็คือมันจะมีแบบการ buff balance อะไรแต่ละตัวนะครับผมเยอะแยะเลยนะครับตัวเดิมๆอาจจะ buff ให้เก่งขึ้นนะครับผมหรือว่า balance นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายรอบหนึ่งบ๊ายบาย
最強だ。てててて何度も言わせるなんていう才能。ずっと立ち向かってよ。十分に遅れてるよ。